If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, clap your hand.
โอเคนะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมอีกแล้ว alien zone นะวันนี้เราจะมาทุยวันนี้เราจะมาทำการรีวิวปืนนะผมเล่น mpx นะครับผม mpx ใต้สมุทรใต้ทะเลนี่เอง Under the Ocean นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อปืนฟรีนะผมที่เราสุ่มกันมาได้นะมันสุ่มจากตรงนี้เสบียงเทวทูตนะผมซึ่งมันจะสุ่มได้สองปืนระหว่าง mpx กับ เอช เค นะครับผมสองอย่างนี้ก็มันใช้แต้ม lucky ครับผมตันประมาณสองร้อยนะตอนนี้ผมสุ่ม mpx ไปประมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบผมสุ่มได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบก็ถือว่าดวงซวยนะทุกคน <laughs> เพราะคนปกติแต่หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้แล้วนะครับผมอันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็วันนี้โอ้ยเสียงหลงทุกคนวันนี้เรามารีวิว mpx กันนะผม เอช เค นี่ไว้ที่หลังเลยนะรอเรามีเหรียญเยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยสุ่มนะครับผมนะก็ยังไงดี mpx เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นด่านใกล้ๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมอีกแล้วผมลืมเปิด stack นะผมเพราะว่า mpx เนี่ยผมจะเล่นเป็นด่านใกล้เพราะว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างจะยิงยากนะผมอันนี้ในส่วนตัวผมนะมันจะแบบยิงหัวง่ายเฉพาะตอนที่แบบอยู่ใกล้ระยะใกล้เท่านั้นแหละทุกคนระยะไกลนี่ยิงยากมากนะทุกคนก็ตอนนี้อัพอยู่ที่เวลเจ็ดนะครับผมอ่าผมก็จะอัพเป็นสายสีแดงกันนะเรื่อง damage อยู่ที่ยี่สิบเก้าผมอัตรายิงเจ็ดสิบเอ็ดแม่นยำหกสิบควบคุมปืนสี่สิบสี่แล้วก็ทะลุสิบแปดเคลื่อนไหวเจ็ดสิบหนึ่งเอ้ยเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะผมทุกคนก็มันเป็นปืนที่เคลื่อนที่เร็วบอกงี้ก่อนนะผมถ้าไปเทียบกับพกก็เคลื่อนที่ใกล้ๆกับพกเลยนะผมดีกว่าแบบปืนอื่นๆอ่ะเอออันอื่นมันหกสิบกว่านะผมถ้าไปยิงแล้ววิ่งกันจริงนี่ยังไงเคลื่อนที่เร็วกว่านะอ่ะเดี๋ยวเล่นเป็นด่านสั้นๆโดยการเล่นพวกหิมะเนี่ยแหละมาลุยเลย Richman Shop เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนเพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเพียงแค่นั้นสำหรับการเติมครั้งแรกในบัญชีคุณนั้นได้รับโบนัสเพชรเพิ่มฟรีๆไปเลยนอกจากนี้ยังมีการเติมเกมคุ้มๆอย่างอื่นอีกมากมายที่รอให้คุณไปเลือกสรรกันเองเพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมแอดนะเฮ้ยหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคตอนนี้เจอห้องแล้วไม่รู้นะฝั่งนู้นมีคนหรือมีบอทหรือเปล่านะครับผมแต่ดูทรงฝั่งกูบอทบอทเย็ดแม่ฝั่งกูบอทหมดเลยฝั่งนู้นก็น่าจะมีคนคนเดียวนะทุกคนน่าจะแบบเท่าเทียมแล้วก็ที่เหลือเป็นบอทผม เย็ดแม่ฝั่งเราไตเอาไตเอาทุกคน เหี้ยคนทีมเรามันเอ๋อจังไอ้บอททีมเรามันเอ๋อฝั่งนู้นนะทุกคนบอทฝั่งนู้นยิงโหดกว่าดูดิ เอา ไอ้เหี้ยทุกคนกูโดนบอทสไนยิงไอ้สัตว์เยดโด ไอ้ กูยังชอบบอทเลยอ่ะไอ้เหี้ย ดูนะทุกคนบอทผมถมบีตายบีหมดเลยดูทรง ฝั่งนู้นบอทหมดแล้วทุกคนโอ้โหบอทเราแพ้บอทมันนะ บอทเราเสียเปรียบไง อืมดูดิแค่นี้ก็แพ้แล้วอ่ะ อืมแต่มันดีดหัวดีนะทุกคนผมชอบปืนนี้แหละแต่ระยะใกล้นะดีเฉพาะระยะใกล้ระยะไกลผมไม่แนะนำให้ยิง มันยาก เหลือคนเดียวไม่รู้คนนี้จะเป็นบอทหรือเปล่าน่าจะเป็นคนหรือเปล่านะ เพราะเห็นได้เอ็ดทองตาตะกี้ ศูนย์ใต้สอง น่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ผมจะดูสเต็ปมันนะ คนหรือเปล่า ไม่รู้อะทุกคน ยังไม่เห็นการเดินมันแต่ ที่แน่ๆสี่ตัวที่ผมยิงไปตะกี้บอทหมดเลยนะทุกคน อ้าวแล้วกูไม่มีระเบิดชิบหาย ระเบิดหมดทุกคน เนี่ยเหลือไอ้เหี้ยในคนสุดท้ายตลอดทุกคนนี่แหละ จะโซนตรงนี้แหละ อ่าผมวางระเบิดอะไรแล้วกัน ฟอระเบิดไปนะเพื่อนรัก ไม่ใช่เพื่อนรักบอทรัก <laughs> โอ้ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าบอทผมอะ บอทผมเดินหน้าหน้าเอนะไอ้หน้าบีนะ เดี๋ยวดูหลังแล้วกัน โอเคมาหน้า เพื่อนผม เอ้ยเพื่อนผมตายอุโมงค์นี่หว่าอ้าวชิบหายโดนบอทกูยิงบอทผมมันยิงโหดอะทุกคน บอทฝั่งนู้นก็โหดนะบางทีแบบมันอยู่ที่จังหวะบอทด้วยนะทุกคน จังหวะมันดีกว่าอะไรอย่างนี้ บอทเราเข้าแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยบอทวางระเบิดดิเพื่อน เฮ้ย บอทผมหายอะ โอเค หน้าบีมีตัวแน่เลย กลางไม่มีนะทุกคนไอ้เหี้ยบอทกูโหดเกินบอทเก็บสาม เหี้ยสุดเวลามีอะไรสุดกับบอทกูอะเหลือบอทตัวเดียวทุกคน ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วมั้ง ระเบิดก็วางแล้ว กูแค่มึงแบบจะโผล่มายิงหัวกูแค่นั้นแหละ <laughs> อ้าวชนะเลยทุกคน โอ้โห เกิน ไอ้เหี้ยกูนี่มานั่งยิงบอทไอ้สัตว์ของจริงวะล่ะ ดันแต่บีนะทุกคน ให้บอทมันสำนึก เพราะว่าถ้าบีเนี่ยแล้วฝั่งนู้นบอทเรามีโอกาสชนะสูงนะ เพราะว่ามีทางเดียวไง ไม่ต้องไปนั่งซีเรียส เห็นไหมทุกคนมันมีทางเดียว เราไม่ต้องกลัว หลังไม่มีคนดูอีก ไอ้เหี้ยบอททุกคนทุกคนบอทหมดเลยทีมมัน <laughs> เดินอย่างงี้โอ้โหถือสไนปะไม่ใช่ดิเมื่อกี้ถือ เอ็ม สี่ แต่แบบเดินเหมือนบอทเลยนะตรงๆเลย อื้อหือ จะไม่เตอตึงๆหน่อยเหรออือหืออือหืออือหือสวยงามสวยงาม มีอีกหนึ่งใช่ปะ ปกติมันบุกมาสี่ตัว ไม่ใช่ครับผมรอบนี้มาสาม อืมปืนมันดีดนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองยิงแบบไม่คุ้มให้ดูนะทุกคน นี่ มันจะดีดเป็นแค่ช่วงแรกนะกระจกกันข้างบนแต่ก็ดีดอยู่ดีอะ ถ้าจะยิงจริงนะ เข้าหัว <laughs> สวย <laughs> มันมันพอยิงได้ทุกคน เก็บแล้วสิบแปดคิวเอ้ยสิบห้ายิงบอทไปสิบแปดคิวบ้าบอ นะ เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งนวลเพราะว่ามันเร็วไปอ่ะผมไม่เจอคนด้วยแหละไม่ใช่อะไรเจอแต่บอทโอ้โห มามามาอีกสักเกมหนึ่ง เอ๊ะไม่รู้จะเจอบอทหรือเปล่านะเจอรอบสองแล้วนะ อืม โอเครอบสองจะเป็นยังไง เฮ้ยทำไมมีเสียงเกมอ่ะ เดี๋ยวก่อน หรือมันอัดพร้อมเสียงเกมได้แล้วยังทุกคนอัดไม่ได้ มันเป็นแค่ชั่วขณะทุกคน <laughs> อย่าไปเชื่อใจมัน บีโล่งอ่ะบีโล่งเลย งั้นผมวางเลยนะ แต่เหลือคนเดียวยังไงชนะทีมผม บอทหมดเลยทุกคนจริงๆทีมผมเป็นบอทหมดเลยแต่ว่ายิงได้ยิงโหด เยี่ยนี่กูเจอทีมฝั่งนู้นบอทหมดเลยเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่กูเป็นคนในตี้ดีอีกแล้วเหรอ เป็นคนดีคนเดียวในห้องนะทุกคนที่เหลือบอทหมดเลย เดี๋ยวสวยงาม อ่า เอ้าไอ้เหี้ยกูโดนล้าเลยสัตว์ คือปืนเนี้ยถ้ายิงตัวยิงเบานะทุกคนถ้ายิงหัวนี่ก็นัดเดียวแตกนะเป็นปืนแนวลูดต้องพูดอย่างนี้ มันต้องลูดหัวลูดหัวลูดหัวนะทุกคนไปยิงตัวคงไม่ได้ แล้วระเบิดมึงไม่วางแล้วครับเว้ย เอาไอ้เหี้ยเอาแล้วระเบิดอยู่ไหนอะ เย็ดคกเอาแล้วมึงวางระเบิดไว้ไหนอ๋อระเบิดวางแล้วทุกคนแต่มันไม่ขึ้นเวลา บักสักหน่อยบักสักหน่อย ผมน่าจะยื้อได้มีบอทหมดเลย โอเค ยังไงก็ไหวทุกคนเห็นมันต้องลูดลูดแต่หัวลูดแต่หัวทุกคนเอ้าเฮ้ยยังมีคนหนึ่งนี่ว่าชิบหาย สวยละสวยละ แต่ระเบิดระเบิดพอดีนะ ทุกคนเมื่อกี้มีคนใช้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว X ใช่ไหม ใช่ทุกคนโอ้โหแล้วผมก็ตายใจเลยนึกว่ามีแค่สอง เกือบแล้วถ้าแบบเป็นแรงจริงนี่จบเลยนะ แต่ว่าถ้าแรงไดสองขึ้นก็ไม่น่าจะขึ้นไอ้นี่ครับโปรไฟล์อย่างนี้แหละ มันจะขึ้นเป็น question mark จะได้รู้ รู้กันรู้กัน เพื่อนเราดันให้แล้วเอาเข้าสิเพื่อนรัก อือ ต้องให้กูเข้าให้ไอเวน แตกหมดเลยนะทุกคนแป๊บนึงขอไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้โหไอเฮียไม่เข้าหัวเลย นานๆทีจะเข้า เหลือสามตัวทุกคนผมจะไม่ตายใจแล้วไอ้ที่มันเนียนจัด ตอนนี้บอทน่าจะกำลังเดินมั่วอยู่ทุกคน โอเค ผมแค่ต้องคุ้มกัน ซี โฟร์ แค่นั้นแหละ แต่ถ้าฝั่งนู้นเป็นบอทหมดเลยนี่ วางแบบโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้าแล้วมันไม่กู้ เอางี้ก็สวยดิ เหี้ยบอทมันไม่กู้ไว้ทุกคน อะไรวะ อ๋อต้องอ้อมมากู้ อะไรครับเนี่ย <laughs> เอ้าแล้วมันยังไม่กู้สักทีอะทุกคน อ๋อแล้วมันเดินอะไรอะ ต้องเพื่อนเพื่อนมากู้อยู่นะทุกคน ไอ้ <laughs> เหี้ยบอทอะไรกันวะเนี่ยทุกคนโอ้กูเจออะไรอยู่เนี่ย ถ้าขวางข้ามมันบอทจริงๆกับทั้งทีมเนี่ยผมแนะนำให้วางข้างบนนะเพราะบอทมันจะกู้ไม่ได้อยู่แล้วทุกคนเราก็ชนะเลย แบบ ขึ้นไปวางด้านบนอะ วอเตอร์วินอะ อืมอืม อืม อืมนั่งยิงฟรีทุกคน <laughs> โอ้ อืมต้องรอบอทระเบิดผมตายนะจะเก็บระเบิดได้โอเค ระเบิดเข้าตัวผมอีกแล้วสับกับบอทอยู่อย่างเงี้ยทุกคน อืม โอเค ดัน B สักรอบ แต่ถ้าดัน A นี่ผมชนะแน่นอนนะ ถ้าวางได้ ผมขึ้นไปวางด้านบนได้ B นี่ผมไม่แน่ใจ A ดีกว่าทุกคน เน้นชัวร์เน้นชัวร์ อยู่เจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้ โอเค ชนะแล้วทุกคน ตอนนี้ยังไงก็ชนะ อื้อหือ กูยิงรอเลยอะ สุดแค่ไหนเหลือคนเดียว <laughs> กูยิงรอเลย มาล่างครับผม มาล่าง โดดมายิง เอาเหี้ยเหี้ยเหี้ย จุด จุด นี่ ไอ้สัตว์เล่นลิ้นกับคนซะหน่อย ไม่ใช่คนบอทนะครับผม ทิ้งจังหวะให้วิ่งมาก่อน ลากเข้าหัวทุกคน <laughs> ไอ้ตัวเต็มนี้คงจะใช้กับคนนะครับผม แบบจะทำเป็น snap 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 แล้วก็แบบพัก snap ไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ snap ใหม่ <laughs> กวนตีนด้วยแล้ว เล่นลิ้นหน่อยจิตวิทยา ถ้าเล่นกับคนนี้ใช้ได้นะ สูตรนี้ แต่ไม่คิดว่าจะใช้กับบอทเลยด้วย บอทมันก็เข้ามา มึงก็เดินสักทีสิวะไอ้เหี้ยเอ้ย กูเข้าเองก็ได้ ยังไม่ยอมยิง เหลือตัวเดียวแล้วเอามีดเหล่าได้ปะ ลองดู เอช เค ว่ะทุกคน เจ็ดแม่เก็บมาเล่นหน่อย มีเหล่าทุกคน อืมโอ้แต่มันมันมันดีด เอ้ย มันเป้ามันบานน้อยกว่าไอ้นี่เยอะเลยนะทุกคน เอช เค กะโหลกอะดูดิ เดี๋ยวดูนะ ดูดิ แต่เรื่องดีนี่ผมพอคุมได้ เดี๋ยวผมลองคุมให้ดู อ้าว ไอ้เหี้ยเข้าหัวพอดี <laughs> ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวดูเรื่องดีดผมคุมได้อยู่เลยนะ เห็นไหม ผมไม่ซีเรียสเรื่องดีดมัน เพราะว่าผมคุมปืนได้ แต่ว่ามันยิงตรง ผมชอบตรงนี้แหละ อ๋อ โอเค มีแค่นี้แหละทุกคน ได้เห็นประสิทธิภาพของปืนแล้ว ระดับเวลเจ็ดเลยนะ ก็เท่านี้แล้วกัน ใครชอบฝากกดไลค์ ใครไม่ชอบฝากกด subscribe สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ จูบุ จูบุ